เทศบาลเมืองหนองสำโรง โดยการนำของนายจตุพลศรีบัวอ่อน ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง ดำเนินงานภายใต้นโยบายให้บริการประสานความร่วมมือ ซื่อสัตย์สุจริต มีธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองหนองสำโรงขอสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมและโครงการต่างๆ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ดังนี้ ทุกเช้าวันจันทร์ซึ่งเป็นวันแรกของการปฏิบัติราชการ นายจตุพลศรีบัวอ่อนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง ได้นำพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระและกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของชาติ วันที่ 2 ตุลาคม นายจตุพลศรีบัวอ่อนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยพนักงานและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมต้อนรับ นายสำรวยบุตรธนู รองนายกเทศมนตรีตำบลนาคา หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กองคลัง เทศบาลตำบลนาคา ในโอกาสเดินทางมาส่งนางสาวรัตนาพรสิงห์มี หัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้ สังกัด เทศบาลตำบลนาคาอำเภอเมืองอุดรธานีที่ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้ สังกัดกองคลัง เทศบาลเมืองหนองสำโรง ในขณะที่นางกนภัทรตู้ไม้ป่าผู้อำนวยการกองคลังพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมเดินทางไปส่งนางเพลินพิษศรีสมเตรียม เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานกองคลัง เทศบาลเมืองหนองสำโรงที่ได้โอนไปดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี วันที่ 6 ตุลาคม นายจตุพลศรีบัวอ่อนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 จากนั้นเป็นประธานในการประชุมการจ้างเหมาบริการรักษาความสะอาดชุมชน ตามโครงการรักษาความสะอาดถนน ทางเท้าและที่ทางสาธารณะในชุมชน และร่วมประชุมกับคณะกรรมการสนับสนุน การจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองหนองสำโรง และคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน เทศบาลเมืองหนองสำโรงประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 และในวันเดียวกันนี้ พันตรีณรงค์รัตน์ทองอารามชูวงศ์หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป พร้อมด้วยนางสุภาวดีนามกูล หัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ และว่าที่ร้อยตรีปรีชาศรีแสง นิติกรชำนาญการพิเศษ รับมอบสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และป้องกันปัญหาหนี้นอกระบบ จากผู้แทนสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ทั้งนี้ประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือปัญหาหนี้นอกระบบได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี วันที่ 7 ตุลาคม 2563 นายจตุพลศรีบัวอ่อน ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานในการประถมนิเทศ พนักงานจ้างรายใหม่ พร้อมชี้แจงสิทธิและสวัสดิการ รวมถึงระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ 8 ตุลาคม หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ร่วมประชุมประจำเดือน เพื่อปรึกษาหารือภารกิจงานในหน้าที่ และข้อราชการต่างๆ ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง ขณะที่นายจตุพลศรีบัวอ่อนปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีปรเมศศรีวัฒนทรัพย์รองปลัดเทศบาล และคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาแผนการดำเนินงานประจำปี 2564 9 ตุลาคม ปลัดเทศบาลเมืองหนองสำโรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 13 ตุลาคม ว่าที่ร้อยตรีปรเมศศรีวัฒนทรัพย์รองปลัดเทศบาลได้นำพนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีวางพวงมาลา ถวายบังคม และถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่บริเวณศาลาพิธีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ส่วนภาคค่ำเวลา 19:19 น.ที่สนามทุ่งศรีเมือง นางกนภัทรตู้ไม้ป่าผู้อำนวยการกองคลัง นางเกษรินศรีธาพุทธผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน พร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง ได้ร่วมพิธีจุดเทียน น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาที จากนั้นชมวิดีทัศน์ สารคดีภาพประกอบเพลง ณ บริเวณพิธีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี 15 ตุลาคม 2563 คณะกรรมการจัดโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง เทศบาลเมืองหนองสำโรงได้ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดเตรียมงาน โดยมีนายจตุพลศรีบัวอ่อน ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรงเป็นประธาน และในช่วงบ่าย ปลัดเทศบาลเมืองหนองสำโรงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมประชุมกับประธานคณะกรรมการชุมชน และคณะกรรมการชุมชนตามโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการชุมชนครั้งที่ 6/2563 16 ตุลาคม ว่าที่ร้อยตรีปรเมศศรีวัฒนทรัพย์ รองปลัดเทศบาล เป็นประธานในการประชุมการติดตามประเมินผล การควบคุมภายในและการบริหารจัดการความเสี่ยง ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม 23 ตุลาคม ว่าที่ร้อยตรีปรเมศศรีวัฒนทรัพย์รองปลัดเทศบาลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีและวันที่ 31 ตุลาคม 2563 เทศบาลเมืองหนองสำโรงได้จัดโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2563 โดยในภาคเช้ามีกิจกรรมบวงสรวงศาลเจ้าปู่นนกกงิ้วศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรงเพื่อความเป็นสิริมงคลและการประกวดกระทงประดิษฐ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่วนภาคค่ำมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนจากโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงและชุมชนได้ร่วมแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ ในการชมการแสดงของบุตรหลานโดยผู้เข้าร่วมงานมีการลงชื่อตรวจวัดอุณหภูมิและสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ